เราก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งแต่ความสำเร็จจริงๆนั้นนะมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางแล้วมันไม่ได้มาอยู่ที่ตรงจุดหมายปลายทางหรอกจุดหมายปลายทางจริงๆแล้วมันไม่มีจริง จุดหมายปลายทางนั้นคือจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับเรื่องอีกต่อไปเรื่องต่อๆไป นะครับ เพราะฉะนั้น ในชีวิตถ้าเรายังดำเนินต่อไป เราอย่าไปพอใจกับจุดหมายปลายทาง ให้พอใจกับระหว่างการเดินทางเพราะว่าระหว่างการเดินทางนั้นสนุกกว่าเยอะเลยมันมีอะไรให้เรียนรู้ แต่ถ้าปลายทางถึงแล้วมันก็คือจบแล้ว แล้วมันก็จะเริ่มต้นเรื่องใหม่เรื่องใหม่ก็คือระหว่างการเดินทางของเรื่องใหม่มันก็จะต้องมีอะไรให้เราเรียนรู้ ตักตวงกันไป นะครับ อันนี้ขอชมว่าทำได้ดีมีคติประจำใจนะครับการแสดงก็เชื่อว่าภูมิก็มีแนวทางของตัวเองชัดเจนแหละ ชอบแนว ที่จะเป็น อาร์ แอนด์ บี บ้างฮิปฮอปบ้างในนี้ก็จะบอกว่ามีแจ๊สด้วยใช่ไหมครับ มีโอ้โห All of me เนี่ยนะ <laughs> All of me ใช่ไหม แล้ว Fly Me นี่คือ Fly Me to the Moon ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่หลากหลายในเรื่องของการร้องเพลงนะ นะครับ ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จที่ตั้งใจไว้นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
แม่ผมเอา
แม่แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อค่ะ
ชื่ออ้อนะครับไปให้ลูกชื่อน้ำได้ไง
ค่ะ
อ้อน้ำ
ของกัน
คุณแม่เลือกอะไรให้น้องน้ำร้องเพลง
ความจริงไม่ไม่ได้ตั้งใจเลือกนะคะ
นะครับ
ก็คือทีมงานเขาโทรมาถาม
อืม
นึกว่าจะเล่นเกมทายใจ
อ๋อ
ก็เลย
กะว่าได้รางวัลแน่เลยใช่ไหมครับ
ถ้าเพลงนี้ได้แน่เลยค่ะ
แล้วแล้วบอกไปอย่างนี้เลยฮะ
ก็บอกไปหลายเพลงค่ะแต่ว่ารายการเขาเคาะที่เคาะเพลงนี้อะค่ะ
เพลงอะไรครับ
เพลงเทพีบ้านไพรค่ะ
เทพีบ้านไพรนะครับคุณแม่คุณแม่รู้สึกว่าน้องน้ำเนี่ยครับ
ค่ะ
ดูดูแมนแมนเนี่ย
ก็ประหลาดประหลาดนิดนึงค่ะ
คุณแม่อย่างว่าประหลาดเลยแต่ผมไม่ว่าไม่ไม่น่าประหลาดจริงๆแล้วเขาเป็นคนสวยมากแต่ดูดูท่าทางเขาจะ
ค่ะ เขาจะ
เฮี้ยวเฮี้ยวอยู่เขาเกเรไหมครับ
แอป ไม่เกเรเลยค่ะ
ไม่เกเรนะครับแล้วเพลงที่เลือกคุณแม่เลือกให้นี้ก็เป็นเพลงที่ผู้ชายร้องด้วย
ค่ะ คือ
สื่ออะไรหรือเปล่าครับ
เขาเขามีช่วงหนึ่งที่น่าน่าจะไปดูเพื่อนประกวดร้องเพลงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คงจะติดมา
อืม
ตอนช่วงมสี่ อะค่ะร้องทุกวันร้องอยู่ท่อนเดียวค่ะ
อ๋อชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้เป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เขาคงจะไป ฟังเพื่อนๆประกวด แล้วก็กลับมาก็มาร้องร้องอยู่ท่อนเดียวร้องทุกวัน
อืม
ร้องไปก็แกล้งแม่ไป
ตอนนี้จะได้ฟังทั้งเพลงละ นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณแม่น้องน้ำนะครับน้องคุณอ้อนะครับครับขอบคุณมากครับ มาฟังกันครับว่า น้องน้ำจะขึ้นมาโชว์บนเวทีด้วยเพลงลูกทุ่งนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างน้ำ วี สิบเอ็ด ครับ
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเจอสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักฆ่ากลับมาเถอะการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมิให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใครอยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่งไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักฆ่ากลับมาเถอะการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมิให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใครอยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่ง
น้ำวีสิบ
เอ้ยทำไมมันมันดีดดีดตอนจบอะ ตกใจเลย
ครูแดนบอกให้บอกว่าให้ทำนั้นแล้วหนูว่ามันก็แบบมันฮาดีเพราะมันนึงนึงมาทั้งเพลงแล้วค่ะมัน
แล้วล่ะ เออเออ
พอดูแล้วมันเอ้ย โอ้
พี่ดูแล้วพี่ก็แบบ ไอ้ฮาดีก็ดีแต่พี่ว่า เออเสียงน้ำจะเป็นจะเป็นคนที่เสียง ห้าวๆหน่อยอะนะ
ค่ะ
ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีเสียงแบบ จริงๆแล้วใหม่เอ้ยน้ำควรจะร้องเพลง
เสียใจที่เป็นไหม
เพลงพี่ใหม่ เจอประน่าจะแบบว่าเหมาะดีแต่ว่าพี่ก็ยังอยากจะรู้อีกว่าถ้าเกิดเพลงที่ต้อง power มากๆเนี่ย น้ำจะร้องได้ ได้ได้พุ่งแค่ไหน คือร้องไหวร้องได้อะมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ร้องแล้วมี character แค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะมันมันต้องมองอีกทีนึงตอนนี้เนี่ยในความแปลกความต่างอย่าเรียกว่าแปลกเลยความต่าง น้ำมีความต่างจากเพื่อนๆในเรื่องของเสียงอยู่แล้วหาอีกนิดหนึ่งว่าตัวเองชอบแบบไหนเพราะว่าอย่างที่เขียนมาใน Mind Map เนี่ย ดนตรีที่ชอบเนี่ยเป็น K-pop อย่างเงี้ย ร็อก กลองเบสแน่นๆ medium rock อิเล็กอิเล็กทรอนิกใช่ไหมป๊อป
ค่ะ
ดนตรีไทยลูกทุ่งลูกกรุงนะ เออลูกกรุง แล้วก็เพลงที่มีท่อน bridge bossa เอ่อ พี่ยังพี่ยังมองไปที่ร็อกมากกว่า
หนูเป็นคนมีหลายอารมณ์อะค่ะ
ครับ
แล้วหนูรู้สึกว่าอารมณ์เนี้ยหนูจะฟังเพลงเนี้ยอารมณ์เนี้ยหนูจะฟังเพลงนี้อย่างในโทรศัพท์หนูอย่างเงี้ยค่ะหนูจะมีเพลงอย่างเงี้ยค่ะเยอะมีทุกแนวเลยแล้วหนูจะตั้งเป็น
อ่า
playlist playlist แบบ เดินทาง playlist อยู่คนเดียว playlist เป็นอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนูตั้งนั่งอยู่ริมสระน้ำหนูก็จะฟังเพลงแบบนึงถ้าหนูนั่งในรถ
อืม
ก็จะมีหลายอารมณ์ถ้าในรถหนูอยากชิลหนูก็จะเป็นเพลงแบบนึงถ้ามีเพลงที่ไม่ใช่อารมณ์นั้นขึ้นมาหนูก็จะหงุดหงิด
อ่า
แต่ถ้ามีอารมณ์แบบหนูอยากมันหนูก็จะตืดทั้งเซตเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ดูดูดูแล้วเหมือนเป็นคนไม่ค่อยชอบตะโกน ชอบตะโกนไหม มากเลยใช่ไหม เพราะว่าเสียงดูดูเสียงเสียงแบบว่าแบบโลคีมากอะ <laughs> เสียงแบบเหมือนเหมือนไม่ค่อยอยากตะโกนเท่าไหร่
พอพอจริงจังแล้วหนูจะ
เลยอยาก อืมเดี๋ยวอยากจะลอง เดี๋ยวอยากจะลองดูสัก week หนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวจะลองคุยกับทีมงานว่าหา
โอ้ยอย่าเอาเพลงเสียงสูงให้หนูเลยนะ
หาพวกแบบว่า คืออยากจะลองด้วยอะฮะว่าแต่ละคน มีเสียงแบบนี้แล้วเนี่ย เพลงนุ่มๆเราก็ได้ฟังแล้วอยากลองเพลงที่มัน power power หน่อยอะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆเพลงที่ move เยอะๆเนี่ยตายทุกคนเลย เพลงที่มีการเคลื่อนไหวมีท่าเต้นมีอะไรเยอะๆเนี่ยหนึ่งเสียงเอาไม่อยู่แกว่งกันไปแกว่งกันมากังวลท่าเต้นอะไรต่างๆอันนี้ถ้าจะซ่อมตรงนี้ก็ค่อยว่ากัน นะแต่พี่ว่า มันมันก็น่าจะเป็นตัวที่บอกได้เราไม่ได้มาเอาแพ้ชนะอะไรกันตรงนี้ว่าเฮ้ยต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้คือรู้แล้วว่า อืมมันยังไม่ใช่เราเว้ยอะไรเงี้ยนะฮะการเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ใช่ <laughs> นึกออกไหมครับทุกคนยังเป็นแบบว่าเหมือนโชว์เดี่ยวอยู่เป็น one man show เป็นเขาเรียกอะไร